สวัสดีค่ะตังค่ะ
สวัสดีครับทากะครับ Omiyage JAPAN
วันนี้นะคะเราก็ออกมาส่งอาหารกันอีกเหมือนเดิมนะ วันนี้นะคะเป็นวันหยุดของเราสองคนก่อนอื่นตอนนี้ก็คือเป็นเวลาประมาณเที่ยง
ครับ
เราอยากจะส่งอาหารค่ะไปถึงช่วงเวลาอาหารเย็น วันนี้นะคะเอกับทากามีร้านอาหารที่อยากจะแนะนำในเมืองคาวารามาจิด้วย
ครับ
ก็ถ้าใครนะคะสนใจร้านอาหารอร่อยๆก็ดูกันต่อไปยาวๆเลยนะคะ
ครับ
ตอนนี้เราได้รับออเดอร์แรกแล้วค่ะ มาจากเดไมกังนะ เป็นร้านราเมงเดี๋ยวเราจะไปส่งอาหารกัน ส่วนวันนี้นะคะที่ญี่ปุ่นโดยเฉพาะเกียวโตเองอากาศร้อนมากนะคะเขา
อืม
มีเตือนว่าแบบอุณหภูมิร้อน เกียวโตเนี่ยเมื่อคืนนะคะ ข่าวบอกว่าอุณหภูมิ สามสิบเจ็ด องศาถึง
โอ้
สี่สิบ องศาเลยค่ะ ก็ถือว่าวันนี้อากาศร้อนมาก
เอะจัง
อืม
สะพานนี้บอกว่าอุณหภูมิเท่าไหร่
เออเนาะ
จะเช็คให้
เดี๋ยวลองดูว่าสะพานนี้บอกเท่าไหร่ด้วยใช่
อืม
อ่ะบอกบอกอยู่ฝั่ง
เลขสี่นะมีเลขสี่ไม่ใช่
เลขสาม ดูแดดเดี๋ยวนี้
สามสิบ สามสิบ
สามสิบหก
สามสิบหก
อ่ะ
เออ
อุณหภูมิที่สะพานบอกว่าตอนนี้สามสิบหกองศานะคะ
เท่าที่ไทย
เกือบเท่าแล้วไทยสี่สิบกว่านะคะ
เกือบเท่า สี่สิบกว่าเออ
วันนี้แดดดีมาก วันนี้ไม่มีฝนร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ อากาศดี
แต่เอจังที่ญี่ปุ่นนะ
อืม
สามสิบหกเหมือนกันใช่ไหม
อืม
แต่ว่าในน้ำในแอร์แบบแห้งๆที่ญี่ปุ่นนะ
อ้าว
ก็เลยไม่ค่อยรู้สึกร้อนอ่าใช่ไหมแห้งเร็ว ที่ไทยนะ แบบไม่แห้งใช่ไหม
เหนียวใช่ไหม
เออก็เลยที่ไทยคิดว่าลำบากกว่า
อืม
อืม
แต่พอทากาทำรถเป็นไงบ้างอยู่ในรถ
อืม
ก็ยังร้อนแต่ดีกว่ามอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
ร้อน นี่ก็มอเตอร์ไซค์เยอะอืมเพราะว่าโทรศัพท์ไม่ร้อน
ออเดอร์ที่สองได้แล้วค่ะ เป็นแมคโดนัลล์นะ เดี๋ยวลองมาถามทากะระหว่างทางว่าสำหรับหน้าร้อนคนญี่ปุ่นนึกถึงอะไรบ้างนะ
สำหรับคนญี่ปุ่นนะ ใหญ่ที่สุดว่า เทศกาลดอกไม้ไฟครับ ดอกไม้ไฟเรียกว่าฮานาบินะ ภาษาญี่ปุ่นฮานาบิกับ เป็นผลไม้ แตงโมครับ แตงโมเรียกว่าスイカスイカสำหรับคนญี่ปุ่นแบบมีแค่หน้าร้อนใช่ไหมจ๊ะ
ใช่
อ่ะ มีมีมีว่ายน้ำที่ทะเล
อืม
ทำได้ชื่อว่านี้สองเดือนนี้กรกฎาสิงหาใช่แค่นั้น
แค่หน้าร้อน แล้วญี่ปุ่นเดือนไหนร้อนที่สุดค่ะ
อืม เดือนหน้านะสิงหาคม
ร้อนที่สุด
ที่สุด
นี่นี่ยังไม่ร้อนเหรอเนี่ย
ลงแล้ว
<laughs> นี่บอกสามสิบแปด
แล้ว อ่า
ตรงนี้บอกสามสิบแปด ก็ถ้าใครมาเที่ยวญี่ปุ่นหน้าร้อน อืม ก็อารมณ์คล้ายๆแบบมาเที่ยวไทยนะเอว่า แต่งตัวเหมือนเราอยู่ไทยเลยค่ะ
จริงด้วยจริงด้วย
คือเหมือนมาเที่ยวไทยแต่ว่าแบบเป็นภาษาญี่ปุ่นอะไรเงี้ย ส่งเสร็จก็ได้ออเดอร์ที่สามต่อก็เป็นแมคโดนัลด์ที่เดิมค่ะ
ดีมาก
ขับรถกลับมาที่เดิม
อีกแล้ว
ส่งใกล้ๆอีก คือส่งแค่แบบสี่ห้านาทีสี่ห้านาทีได้หกร้อยนะคะ คุ้มมาก
ร้อยเจ็ดสิบบาทใช่ไหมร้อยหกสิบบาท
เออ
โอเค
ส่งแป๊บเดียวได้ร้อยเจ็ดสิบบาทนะ สำหรับหน้าร้อนของเอนะทากะก็คือในความรู้สึกของเอก็คือ
ครับ อืม
ให้ความรู้สึกเหมือนอารมณ์อยู่ที่ไทยค่ะ
ครับ
หนึ่งคือเวลาที่ทุกคนจะมาเที่ยวญี่ปุ่นหน้าร้อนอ่ะ คือตั๋วเครื่องบินอ่ะจะถูกกว่า
อืม
ฤดูอื่นใช่ไหมคะ เพราะว่ามันเป็นหน้าร้อน
อืม อืม
สองก็คือเวลาที่เรามาหน้าร้อนญี่ปุ่นอ่ะ ช่วงเดือนหน้าค่ะ กรกฎาสิงหาเนี่ย ญี่ปุ่นจะมีเรียกว่า summer sale เยอะ
โอ
ฉะนั้นเวลาคนไทยที่มาเที่ยวที่ญี่ปุ่นอ่ะ
้ ครับ
สามารถที่จะซื้อเสื้อผ้าซื้ออ
อืม
c เซสซอรี่หรือซื้อของที่ญี่ปุ่นขายสำหรับหน้าร้อนอ่ะ
อืม อืม
ไปใช้ที่ไทยได้
ครับ
อันนี้ก็แบบดีมากนะ และอีกอย่างหนึ่งที่ให้ความรู้สึกแบบหน้าร้อนก็คือคนญี่ปุ่นนะคะจะนิยมใส่ชุดยูกะตะ
ใช่
ซึ่งชุดยูกะตะค่ะทุกคนคือมันจะต่างจากชุดกิโมโน
อืม
เพราะว่าชุดยูกะตะเนี่ยจะเป็นผ้าบางๆ แล้วก็ใส่น้อยชิ้นกว่าชุดกิโมโนนะคะ
จริงด้วยจริงด้วย
ฉะนั้นเวลาแบบเออเราไปในเมืองเราก็จะเห็นแบบคนญี่ปุ่นใส่เป็นชุดผ้าบางๆ เป็นผ้ายูกะตะ
ใช่
สีสันน่ารักสดใสอะไรเงี้ย ก็คือหน้าร้อนของเอก็จะนึกถึงเรื่องเหล่านี้ค่ะ
อืม
ทุกคนเราแวะเข้าห้องน้ำร้านเซเว่นนะคะ แล้วเอมี item หน้าร้อนอยากจะมาแนะนำค่ะ อันนี้นะคะเป็นผ้าเย็น อุณหภูมิเขาบอกว่าเย็นลบสามเลยนะ โอ้โห เย็นไม่ไหว แล้วก็
ซื้อของผักของผัก
ถ้าเกิดใครมาญี่ปุ่นนะคะ ช่วงหน้าร้อนก็อย่าลืมซื้อพวกแบบอ c เซสซอรี่หรือว่าแบบของใช้ที่เกี่ยวกับหน้าร้อนที่ญี่ปุ่นไปใช้นะ แล้วก็อีกอันนึงที่เอชอบมากคือ เขาจะเป็นน้ำชาแบบแข็งโป๊กแบบเนี้ยค่ะ เนี่ย
อ่าร้อนมาก
กว่ามันจะละลายเราก็กินได้เย็นๆอีกนานนะ
ใช่
นี่
ก็มีอย่างนี้ด้วยนะ
แล้วก็อันนี้อยากกินเลยตอนนี้ก็เลยซื้อ
อ่า
<laughs> เพราะว่าอันนี้รอละลายน่าจะอีกนาน หิวน้ำมากจริง วันนี้ไม่ได้เอากระติกน้ำมา
เงาผิว
เออ
ถ้ากะลองใจนะ
โอเค ใครมาอย่าลืมซื้อนะเนี่ย ลบสามองศาไปเลย
เอ๊ะเข้มเข้มมาก
นายขอเจ้านะ เอออุ้ยเย็นจริงเปล่า
ติดกับออกซิเจนแอร์
อ่า
เปลี่ยนเป็นอุ้ย
เออเอามันเป็นผ้าอย่างนี้
ค่อยหรอ ไม่ใช่ใช่อ่ะเย็นเร็วเย็นเร็ว
จริงเหรอ
เย็นเร็วเทว่าどうするどうする
อ๋อ
こうこうする
ยาวใช่
เช็ดได้นะกระบอก
เช็ดได้แต่มันก็เสื้อแห้งค่ะ
ใช่ไหม
พาดคอไว้เลย
いくぞ
อืม
おいや
เย็นจริงเหรออยากรู้ เฮ้ยเย็น เดี๋ยวมันจะค่อยๆเย็นเว้ยเถอะค่ะ
<laughs> どっちข้างบนหรือว่าข้างใน
ข้างในข้างในเออเอออ๋ออย่างนี้ไง
ข้างในก็ได้ これでโอ้เยี่ยมมากเลยจัง
ดีดีขึ้นไหม
ดีขึ้น
ดีไหมแนะนำไหม
อืม
โอซุซุเมะ
おすすめおすすめすごいเยี่ยมมากเลยจังเอจังทำดีกว่า
ใช่ไหม เออเออ
ไม่ใช่แค่เปียกนะ แบบเย็นเย็น
เย็น ได้ละ
ทุกคนเย็น
ใช่ อ่ะ เปิดพัดลมด้วยทีนี้
พัดลมพัดลม โอ้ยเย็นโอเคไหม
ร้อน โอเค โอเค
โอ้ทำอะไรมานะโอ้冷たいเย็นเย็นอืมでพับพับสอง
เป็นผ้าแนวนี้ค่ะ
ดีไหมดีไหม
อุ๊ยเย็นมาก จริง
อันนี้ทุกคนใช้ได้นะ
ซื้อดีกว่าดีมากค่ะ
โอเค
ปิดคอ เอ้ยเย็นชืบ เอาแอร์เป่า แอร์เป่า ออเดอร์ที่สี่ได้แล้วค่ะ เป็นร้านพาสต้านะคะ ตอนนี้เรากำลังจะขับรถไปรับอาหาร นี่เลย
はいはい
ตอนกลางวันช่วงนี้รถน้อยหน่อยเนาะทะค่ะ
อืม
เดี๋ยวรอตอนเย็นสิ
ตอนเย็นอยู่
<laughs> รถเยอะ ตอนนี้เรากำลังจะไปส่งอาหารนะคะ แล้วก็บ้านลูกค้าเข้ามาในศาลเจ้ามาซึโอะทุกคนเนี่ยอยากจะพาทุกคนมาเที่ยวมาซึโอะไทชะนะคะ
อันนี้เข้าได้จริงได้จัง
ใช่แล้วใบไม้แดงที่นี่สวยนะ เพราะว่าเนี่ยแหละ นี่เลยทุกคนมาซึโอะไทชะทากาชโตมาเตเมะ นี่ค่ะทุกคน ศาลเจ้ามาซึโอะบ้านเอ
พี่ใหม่มาพี่ใหม่
ปีใหม่มา ในนี้มันมีอันนั้นไงเปิดด้วยทากะอุ้ยอยากกินอ่ะ
อะไรนะ
ทีหลังกินได้เปล่า
มีตาราชิดังโกใช่ไหม
ใช่ใช่
เฮ้ยขนมดังโกขนมดังโก
นัตโตชอบมากด้วย
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ในนี้จะมีหมู่บ้านค่ะ ก็คือ
มีขนมจีนด้วย
อาราเชียมาแหละ
ตลกไหม
เนี่ย แล้วก็ข้างหลังนะทุกคนมันจะเป็นภูเขาแบบนี้
อาราชิยามะ
สวยมาก เออ ใช่ เอเคยหาบ้านเช่าแถวนี้ด้วย แต่ตกลงไม่ได้เลือก สวยดี
โอ้อันนี้ผ่าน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 ะ
อันนี้
อันนี้นี่คอนโด
อ่า จะถึงแล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวขอตัวไปส่งอาหารก่อนนะ ตอนนี้ก็ยังทำงานอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็อยากพาทุกคนนะคะมาอัปเดตอาราเชียมาหน้าร้อนนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เราขับรถวนมาถึงที่อาราเชียมาแล้วค่ะ นี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ตอนนี้นะเรือที่เป็นเรือพายสีฟ้าเปิดบริการนะแต่ว่าเรือที่เป็นเรือคล้ายๆแบบ นั่งหลายๆคนตอนนี้ยังปิดบริการอยู่ตั้งแต่อุบัติเหตุตอนนั้นนะคะ
ยังปิดเหรอ
ยังปิดอยู่ใช่มีแค่เรือสีฟ้าที่พายสองสามคนนั่งอะค่ะเปิดอยู่
อ่าใช่เหรอ
นี่
คนไทยมีไหมครับ
คน ไม่เยอะมากไม่น่าจะมีแต่เราไม่เห็นไง
<laughs>
นี่ค่ะบรรยากาศ
ใครเห็นรถเราไหม
เห็นก็เรียกเลยนะ
<laughs>
<laughs> แต่มันร้อนมากจริง ที่นี่ใบไม้เปลี่ยนสีสวยนะอยากให้แบบมากันนะคะหน้าร้อนก็สวยไปอีกแบบนะคะมันเป็นใบไม้
เอ๊ะต้องไป
สีเขียว
หรือว่าขวา ต้องไปก็ได้นะ
ๆตรงไปก็ได้ใช่ อืม ยี่สิบแปดนี่มาจากสถานีเกียวโตนะคะต้นสายแล้วก็จะสุดสายที่นี่ อาราเชียมะค่ะ นี่ หน้าร้อนเนอะคนที่จิริงกิชาค่ะ
อืม
เก่งมากนะ
เก่งเก่ง
มันร้อนมากเลยทุกคน
นักนะ
แต่ก็ยังมีคนมาเที่ยวนะคะแล้วก็ทุกคนแต่งตัวเหมือนเราแบบอยู่ไทยอะค่ะ เสื้อแขนสั้นแว่นตาสะล่มอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
คนเยอะเลย อันนี้ต้นซากุระนะ นักท่องเที่ยวเยอะเลย วันนี้ฟ้าดีมาก ถ้าก็ต้องหยุดนะ
หยุดไหมดีกว่า
หยุดหยุดหยุด หยุดให้คนข้ามนะ
ไม่ได้มานานไหมอาราชิยามะโด ไม่ได้มาคือเที่ยวเที่ยว
อืมเที่ยว สักพักแล้วไม่ได้มา
ใช่แต่มีแนะนำอยากแนะนำนะรายรายร้านนะ
เนาะ
อืม
น้องที่ รถลากคือแบบหน้าตาวัยรุ่นอยู่เลยอ่ะ
อ่ะคนที่ทำ
ใช่ใช่
อ๋อสุดยอดนะ
อย่างคนใส่ชุดยูกาตาเยอะเลยอ่ะ
เอ่อยูคาตาก็ร้องเนี่ยจัง
จริง นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ยูคาตาก็ร้อง
ใส่กันเยอะเลย
สวยนะแต่ว่าร้อง
เนี่ยค่ะชุดยูกาตะเห็นนะ
อืม อ่ะคนต่างชาติก็ใส่นะ
อืม นะคะ คนเยอะ กางร่มมาสำคัญนะเอว่าแว่นกันแดดร่ม
อืม
ชาวต่างชาติหน้าแดงเลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวเรารอออเดอร์ต่อไปก่อนนะคะ เย่ เมื่อกี้นะคะเราไปส่งออเดอร์ที่ห้าเป็นร้านอินเดียแล้วแล้วตอนนี้ต่อด้วยออเดอร์ที่หกเป็นแมคโดนัลล์นะคะ อันนี้เป็นแมคโดนัลล์ที่เรามากินวันนู้นนะคะแถวแถววัดทอง ต่อไปนะคะออเดอร์ต่อไปออเดอร์ที่เจ็ดเป็นร้านกาแฟในเมืองคาราซุมะนะคะตอนนี้เราเข้ามาในเมืองแล้วจริงๆเอกับทากะจะไปกินซูชิร้านในเมืองอยู่แล้วนะก็เลยวันนี้ตั้งใจที่จะเข้ามาในเมืองพอดีนะคะ ห้าโมงเย็นเรามีกินซูชิที่ซอยพอนโตโจพอดีค่ะ
เอ๊ะจัง
อืม
งั้นไปห้าโมงเย็นก็พอพอแล้ว
ทำไมอ่ะ
ก็ขี่ห้าโมงเย็นร้านเปิดใช่ไหม
แต่ว่าต้องจองคิว
มีชื่อเสียงขนาดนั้นเหรอ
ใช่
ฮะ
<laughs> คือร้านเนี้ยทากาเอมากินกับโยกับน้องอ้อมเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว
อืม อืม อืม
แล้วมันอร่อยแล้วก็ราคาแบบโอเคอะราคากลางๆอร่อยอยากแนะนำทากะ
โอ้ อืม
เออใช่คือร้านนี้ทากะไม่เคยกินไง
ก็คือ อืมก็คือ คนไทยมาเที่ยวเกียวโตเราแนะนำได้ไหม
ได้ได้ได้อันนี้อยากจะบอกว่าแนะนำต้องขอบคุณน้องโยมากๆที่แนะนำเอกับน้องอ้อมทากะ
อ๋อ ไปไป
เดี๋ยวส่งเสร็จสี่โมงครึ่งอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะไปจองคิวนะคะต้องจองคิวทุกคนตกลงเราจะไปกินซูชิโดยนั่งรถไฟไปนะคะ
อืมอืมอืม อืม
แล้วก็
ดูว่ารถเตียงแล้ว
เหนื่อยแล้วก็รถติดก็เลยตอนนี้จะนั่งรถไฟไป
อืมไอ้
อืม
อืมไมโลภาษาญี่ปุ่นว่ามิโร
มิโดะ
อืม
ใช่เมื่อกี้จังสั่งว่ามิโดะ
จ้ะเวลารอรถไฟนะมามามาอันตรายอันตราย จะมามามา
ให้ยืนหลังสีเหลือง
อืม
ถ้าก็กลัวรถไฟเอาไปกิน
มามาเร็วมาเร็ว
อืม
ดูก่อนนะ นี่นี่เสียงเสียงฮังคิว อันตราย อันตรายไหม ขันหน้า
อืม
ความเร็วอันตราย
ดำมากเธอ ผิวดำ สองโค
เป็นเป็นคนดำ
ไอ้ดังดำกว่าอีก
คนดำเร็ว
แอร์เย็นเปล่า
ว่างว่าเย็นนะ ร้อนมาก
อืม ตอนนี้นะคะเราสองคนมาถึงที่ถนนพอนโตโจแล้ว ร้านที่เราจะไปกินนะคะอยู่ในซอยพอนโตโจที่นี่นะคะ อยู่ข้างในสุดเลยค่ะ
อ่ะใช่เหรอ
วันนี้เป็นไกด์ให้ค่ะ
คนเยอะจัง
คนเยอะ
น่าจะเคยเห็นแต่ว่าไม่เคยกิน
อ่า
เคยเห็น
แต่ในนี้ก็มีร้านเยอะแยะเลยนะ
อืมจริงด้วย
ถนนนี้ถ่ายรูปสวยนะ
กลางคืนนะโดยเฉพาะ
เนาะ
え、じゃあ、かも。
น่ากินมากเลยค่ะ ปกติราคาประมาณนี้ สองพัน
สองพันสี่ร้อย
สองคนกันนะ
พนักงานมาแล้ว
เย้โอ้ยหนี <laughs> ร้านนี้ก็น่าอร่อย
เออร้านเนื้อจัง
ร้านสวยด้วย
ไทยคุยมาเกียวโตไหมครับ
อืม
มาอยู่กับให้หน่อยนะ
ถ้ากอยู่มากี่ปีแล้ว
タカ
อ่า
タカอายุสามสิบเจ็ดอยู่ที่นี่สามสิบเจ็ดปี คนเกียวโตนะタカ
อ๋อโอเค
ไม่เคยอาศัยต่างจังหวัด
อ๋อ
จริงๆタカไม่เคยอาศัยไทยด้วย
เออเออ
รู้ไหม
โอเค เอจังคนอะไร
ไอ้จังคนโคราช
เก่งมาก ถึงแล้วค่ะ
อ่ะ
ร้านอยู่ข้างๆร้านโซบะนี้นะคะ เดินมาทางลอสันจะใกล้กว่านะคะ
อ่ะแล้ว
ใช่ ชื่อร้านว่า
寿司って
ซูชิเทสุค่ะ
いやいやほら
มีรอบแบบ lunch กับดินเนอร์นะคะ ดินเนอร์จะเปิด ตอนห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่มกลางวันก็จะเปิดเที่ยงนะ ไปเดี๋ยวเราไปเข้าไปข้างในกันค่ะ ร้านจะอยู่ในซอยแบบนี้ มาถึงใช่ไหม เราก็เขียนชื่อก่อน นะคะ แล้วก็เปิดห้าโมง ให้ ใจมาส ให้ ใจมาส พอมาถึงนะคะเขาก็จะเออ
อังกฤษก็มี
ให้เมนูมา ก็สำหรับต่างชาติก็คือ บอกภาษาอังกฤษก็ได้ค่ะ แต่ว่าเรา
ใจดีนะ
เออ เรา นี่ อ่านภาษาญี่ปุ่น แล้วก็มาตอนแรกเขาจะให้เราสั่งน้ำก่อนนะคะ ให้ ジンジャーエール二つです ジンジャーエール はい ต้องสั่งน้ำก่อนนะคะ แล้วก็อีกสักพักหนึ่งเขาจะให้สั่งซูชิ
วันนี้ให้
พ่อครัวจะทำให้เราสดๆเลยตรงนี้นะคะ
ดีนะ
โอเค ชอบไหม
ชอบชอบ
สกาครั้งแรก เอ็นไอจังนั่งที่เดิมกับน้องโยเลยอะ ร้านสวยมากนะทุกคนดูวิวอันนี้ได้ด้วยคาโมกาวะ
えーっと、アジと、えーホタテと、つぶ貝二つ。あ、はい。
ให้
あと甘エビと、
อันนี้
カニ味噌と、カニ身と天ぷらの盛り合わせ。赤だし二つ。はい。
นะคะ จะถามเราเป็นรอบๆ คือรอบแรกเราก็สั่งไปเยอะๆก่อนเลยอะค่ะ แบบที่เราอยากกิน แล้วก็ถ้าไม่อิ่ม ก็คือเพิ่มได้ แล้วก็ร้านจะให้นั่งทั้งหมด เก้าสิบ นาทีนะคะ แล้วก็ last order หกสิบ หกสิบ นาทีสุดท้ายก็คือจะให้สั่ง เราก็นั่งได้แค่ เก้าสิบ นาทีนะ อ่า มิโซะแดง ให้
เนาะ
อืม เดี๋ยวเขาจะเอาซูชิมาวางบนใบนี้ค่ะ
นี่กินได้
กินได้ของเราค่ะ ใช่ มันจะเป็นแบบจานของใครของมันอย่างเงี้ยค่ะ
อร่อยนะ อันนี้แบบวุ้นเส้นไหม
ใช่ใช่
อืม
รสเกาหลีจัง
อืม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 จริงด้วยหน้าตาแบบพิเศษมาก
ใช่ไหม วันนั้นน่ะที่เอมากินกับน้องๆอะทากะ
โอ้
กินแบบอร่อยมากก็เลยอยากแนะนำทากะนะคะ
อืม
เป็นเทมปุระเซตนี้เจ็ดร้อยแปดสิบเยนน่าอร่อยมาก
いただきます
อืม
เอ๊ะจังคุยกินเร็วใช่ไหม
อืม โด
อืม
อร่อยไหม
อืม
<laughs>
อืม
อร่อยมาก
ขึ้นดีแล้วก็น้ำมันแบบ
อืม
ไม่ใช่ออยลีมาก
อ่า
ดี อร่อยครับ
อร่อย อร่อย
อืม
แนะนำอยู่นะเทมปุระ
นี่ก็กินนะ
อืม นี่นะคะ ทุกคนที่เราสั่งมาเขาก็จะเอามาวางบนใบนี้แบบนี้ เอสั่งเป็นโฮตาเตะหอยนะคะ แล้วก็
ชิมไข่หอย
กุ้งอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม แล้วเราก็กินกับอันนี้ ให้โดโซทากะ
ありがとう
ทากะชอบอันนี้แน่นอน อันนี้ปลาอะไรนะ
ใช่ชอบอาจิอาจิ
อาจิทากะชอบอันนี้ปลาอาจิ อันนี้ของเออามาเอบิแล้วกินด้วยกันเนี่ยแหละค่ะแบ่งกัน
วันนั้นจำได้อารมณ์ประมาณนะแบบนี้โตแบบนี้วันนั้น
อ่า อ่า ใช่ใช
いただきます
่ ระวังข้าวหกนะคะ
ระดับดี
แล้วสองร้อยยี่สิบค่ะ ถูกไหม
ถูกมาก
คือราคาพื้นฐานสองร้อยยี่สิบค่ะ
ปกติสองร้อยไม่ได้
แล้วก็บางเมนูก็คือแพงกว่านั้น แต่ปกติคือสองร้อยยี่สิบ อร่อยมาก เออ
ไก่อ่ะไม่ใช่すぐไก่
ให้เออให้อาริกาโตโกไซมัสของเอสั่งวาซาบิแยกนะคะ
はい
ก็เลยอากาศเขาจะใส่ได้ทีหลังเฮ้ยถ้าใครชอบแน่นอนเลย อันนี้ด้วย อันเดียวกันกันนะ
ใช่จานเดียวใช่
เย อร่อยมาก
อืม
โด
อืมก็ดูอร่อยมาก
ใช่ไหม
ร้านนี้กุยช่ายปลาดี
ใช
อืม่ แล้วก็ข้าวไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่
อืมอืม
อืม ดีครับ
ชอบนะ
ชอบ
แนะนำไหม
แนะนำทุกคนได้
แนะนำอืมแนะนำจริงค่ะร้านนี้
อืม อืม
วิวสวยด้วย
คนใจมาดี
อ่า
ใช่
ค่ะありがとうございます
本屋サリーนะ
ใช่
ซาเกะ
บีชอบแน่เลย ไอ้ไอ้
いただきます
อูนี้มาแล้ว
นี่มาแล้วเฮ้ยไอ้จัง
อืม
อืมชอบมาก
อร่อยไหม
อร่อยมาก
ใช่ อร่อยจริงค่ะ
รสรสชาติดี
ชอบไหม
อืม
เนาะ
อร่อยรสเผามาก
เออเออ
อร่อยมาก
ไอ แนะนำนะทุกคนอ่ะพูดอีกขอบคุณน้องโยด้วยค่ะ
อ่าขอบคุณที่แนะนำ
ขอบคุณที่แนะนำน้องโยแนะนำ เรียบร้อยแล้วเป็นไงอร่อยไหมคะ
ใช่ อร่อยมากครับ
ชอบอะไรที่สุด
อุนิ อุนิ
อูนี้
อืม
รอ
อืม
กินไปเท่าไหร่คะ
เมื่อกี้เจ็ดพันเยนนะ
อ่า
เจ็ดพันประมาณสองพันบาท
โอเคคุ้มไหม
ราคาก็อืมดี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 อยู่
เนาะ
โออิชิกาตะ
ตอนนี้ที่คาวารามาจิจัดไฟแบบนี้ค่ะค่ะกิยองก่อนนะกิยองมาซึริ
อืม กิยองเทศกาลกิยองครับ
วัน
มีหนึ่งเดือนนะ
หนึ่งเดือนใช่
รวมแล้วกรกฎาแต่ว่าแบบ
เนาะ
มีสามวันแบบ อะไรนะริมถนนออกมา
เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟกลับบ้านนะคะไปเดินพานัตโตจังไปโอซัมโปะแล้วก็
เออนาตาจังต้องเดินเล่น
ทำงานต่อ
อืม
เรากลับมาถึงบ้านแล้ว แล้วก็ตอนนี้กำลังจะพา นี่ นาโตจังนาโตจัง
นาตาจังสัมภา
เย้ โอซัมโปะนะคะภาษาญี่ปุ่นเดินเล่นเรียกว่าโอซัมโปะแล้วก็เราจะบอกว่าเออนาโตจังโอซัมโปะ โอซัมโปะไหม นะจ๊ะ โอซัมโปะไหม
สัมภายัง
เดี๋ยวไปเดินเล่นนาโตจังรอบๆหมู่บ้านก่อนนะคะ ไปนะจ๊ะ
อร่อย อร่อย
อ่ะ อาทิตย์นี้นะคะทางเขตมาตัดหญ้าแล้วค่ะ
อืม
สะอาดเลย
สะอาดมาก
ที่ญี่ปุ่นนะคะทางเขตจะมาตัดหญ้าระหว่างทางเนี้ยปีละสองครั้งค่ะจะเป็นช่วงหน้าร้อนกับช่วงปลายปีนะคะทำให้เราแบบเดิน ได้สะดวกสะอาดมากขึ้นนะคะ นี่ นาโตจังก็จะเดินเล่น ตรงนี้ตลอดเลย แล้วก็เล่นก้อนหิน <laughs> ยังไม่ทันเข้าห้องน้ำจัง ตอนนี้หนึ่งทุ่มอะทะกะหนึ่งทุ่มครึ่งอ่าอุณหภูมิตอนเย็นก็จะประมาณลดลงมาแบบ
ใช่
เกือบสิบองศานะคะทำให้เราแบบเดินเล่นนะตัวจังเวลานี้ดีที่สุด ตอนนี้นะคะเราก็กลับมาบ้านเรียบร้อยแล้วเดินเล่นทำธุระนะคะเรียบร้อยอยากจะบอกว่าอากาศที่ญี่ปุ่นนะคะไม่ว่าจะเป็นในจังหวัดเกียวโตเองหรือว่าจังหวัดอื่นตอนนี้คืออุณหภูมิแบบร้อนร้อนมากนะคะถ้าเกิดใครมาเที่ยวญี่ปุ่นหน้าร้อนเองก็อยากจะให้ทุกคนนะคะดื่มน้ำเยอะๆพกร่มนะคะครีมกันแดดแว่นตาคือเหมือนที่เราอยู่ที่ไทยเลยค่ะให้เตรียมตัวนะคะมาให้พร้อมเพราะว่าอากาศร้อนมากแล้วก็คนญี่ปุ่นเองนะคะไม่สบายเป็นลมรถพยาบาลเรียกนี่ก็คือแบบเยอะมากนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ช่วงเช้าเราทำได้ประมาณ สี่พัน เยนเดี๋ยวตอนนี้นะคะมีเวลาอีกสักสองชั่วโมงนะคะก่อนที่เราจะอาบน้ำพักผ่อนเดี๋ยวเอจะออกไป ซื้ออาหารไว้เตรียมสำหรับพรุ่งนี้แล้วเดี๋ยวตอนนี้นะคะ พวกเราขอตัวไปส่งอาหารรอบดึกกันก่อนแล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะหวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปวันนี้เหมือนเช่นเคยนะ ถ้าชอบวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดถูกใจกดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเรา Omiyage JAPAN ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ bye bye ค่ะ สวัสดีค่ะ